จากระดับน้ำโขงที่สูงขึ้นแบบนี้นะคะก็ทำให้ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคาย พร้อมด้วยหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะก็ลงเรือไปสำรวจตลิ่งแล้วก็จุดเสี่ยงริมแม่น้ำโขงนะคะก็คาดว่าจังหวัดหนองคายจะไม่มีน้ำท่วมค่ะ
ครับที่สถานีเรือหนองคายนะครับนายสุชาตินพวรรณครับผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคาย นาวาเอกสุชาติอุดมนาคนะครับผบ.นรข.เขตหนองคายนะครับพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการที่เกี่ยวข้องนะครับก็ได้ลงเรือนรข.นะครับสำรวจและก็ติดตามสถานการณ์ระดับน้ำในแม่น้ำโขงนะครับซึ่งล่าสุดระดับน้ำโขงวัดที่ส่วนอุทกวิทยาหนองคายกรมทรัพยากรน้ำเมื่อเวลา 11 นาฬิกาอยู่ที่ระดับ 10.56 เมตรนะครับต่ำกว่าตลิ่ง 1.64 เมตรเริ่มทรงตัวและลดลงเฉลี่ยชั่วโมงละ 1 เซนติเมตรด้วยนะครับ
ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคายก็บอกว่าการลงเรือในครั้งนี้เป็นการสำรวจตลิ่งและจุดเสี่ยงภายในเขตเทศบาลเมืองหนองคาย ซึ่งดูตามจุดต่างๆ แล้วก็พบว่าหนองคายไม่น่าเป็นห่วงมาก จากน้ำโขงไหลเข้าท่วมล่าสุดนะคะ ระดับน้ำก็เริ่มทรงตัวและลดลงแล้ว ซึ่งระดับน้ำโขงขณะนี้ยังต่ำจากตลิ่งเกือบ 2 เมตร ชาวหนองคายคงสบายใจได้นะคะว่าน้ำไม่ท่วมหนองคายแน่นอน ส่วนมีประกาศเตือนเรื่องพายุที่จะเข้ามา ซึ่งทำให้จังหวัดทางภาคเหนือและภาคอีสานตอนบนที่มีจังหวัดหนองคายรวมอยู่ด้วยมีฝนตกหนักนั้น ทางจังหวัดหนองคายได้สั่งการให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิด พร้อมให้แจ้งเตือนไปยังประชาชนในพื้นที่เสี่ยงโดยเฉพาะริมแม่น้ำโขงให้เฝ้าระวังหากมีฝนตกลงมาในพื้นที่เป็นระยะเวลาที่ยาวนานที่อาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันได้ค่ะ